แก๊สน้ำตา
ค่ะ
แคบหมู เสร็จแล้ว
การเจรจาเนี่ยเขาบอกตำรวจยังเหมือนยังยิงอยู่เมื่อกี้ก่อนที่จะเข้ารายการไปเนี่ยนะ
อร่อยมาก
แล้วขณะนี้เขาขีดเส้นตายไว้10 นาทีถูกไหมฮะ
กรอบๆเลยครับ
เปิดทางให้เขาไปอยู่ตรงด้านหน้า
นะครับ นี่ซื้อหนังหมูมา เอามาทำแคบหมูกินกัน กินกับเหล้าแซ่บๆ ดูครับ เคี่ยวหนังหมูครับจนน้ำมันมันออกมาครับ เราจะทำเป็นแคบหมู
ขอกรอบๆเลยนะ
กรอบๆเลยนะจะบอกให้ เอาน้ำมันไปเจียวกับกระเทียมทำเป็น ไอ้น้ำมันก๋วยเตี๋ยวอะ หอมๆ ไปดูตอนสุกกันนะครับ เริ่มเหลืองแล้วนะครับ แคบหมูเรา เดี๋ยวเราจะตักออกมาพักก่อนนะครับแล้วก็มาทอดอีกรอบนึง มันจะได้กรอบๆกรุบๆตักออกมาพักแล้วนะครับ สีเหลืองๆ พักก่อนแล้วค่อยมาทอดใหม่มันจะได้กรอบ
ว้ายมันก็มีน้อย
ๆดูน้ำมันของมันนะครับ มันหมูล้วนๆ
เราเอาผงชูรสไปใส่กระปุกน้ำตาลมันก็เลยโคเรียกัน
ปาร์ตี้ยามเย็นอีกแล้วครับวันนี้ ปาร์ตี้เล็กๆกับครอบครัวนะครับ
บ่ค่อยออกหวาน
อันน้ำจิ้มอันหวานอยู่ไหน
อันเหมือนกันค่ะอันหวานก็มีแต่น้ำจิ้มที่เอามาจากแม่อ๋อ
ย่างปลา
ทำเท่านี้แหละอันนี้ไม่กินเผ็ดกันอยู่แล้ว
ก็เดี๋ยว
ถ่านมันอ่อนมั้งอะลูก
คุณไม้พานุพงศ์จาก
ก็ต้อง
เนี่ยนะออกมาให้
แรงนะครับ
ถ่านอ่อนนะครับ
สัมภาษณ์สรุปหลักใหญ่ใจความก็คือเขาขอให้ตำรวจหยุดยิงแก๊สน้ำตา
อ่า
แคบหมูเสร็จแล้ว
การเจรจาเนี่ยเขาบอกตำรวจยังเหมือนยังยิงอยู่เมื่อกี้ก่อนที่จะเข้ารายการไปเนี่ยนะ
อร่อยมาก
แล้วขณะนี้เขาขีดเส้นตายไว้10 นาทีถูกไหมฮะ
กรอบๆเลยครับ
เปิดทางให้เขาไปอยู่ตรงด้านหน้า